เป็นแคมปิ้งในกรุงเทพครับที่ คนมีวันหยุดน้อยมีเวลาน้อยก็สามารถมาแคมปิ้งได้ อันนี้คือ Key Message ของเรา คน เริ่มต้นแคมปิ้งคนอยากรู้จักแคมปิ้งมาที่เราได้ มารู้จักก่อนว่ามันเป็นแบบไหน จะเตรียมตัวแบบไหนถ้าจะไปแคมปิ้งต่างจังหวัดมาที่เราได้หรือคนที่แคมปิ้งจ๋าๆเข้าป่าเข้าดอยเข้าดงดูหมอกไปไกล แต่เขาไม่มีวันหยุด มีวันหยุดน้อยมีเวลาน้อยแต่อยากออกไปแคมปิ้งมากอยากกางเต็นท์ของตัวเองมากมาได้มาสักคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เอาไปทำงานต่อ ชื่อเล่นชื่อเจมส์ชื่อจริงๆก็ชื่อประธานอุ้มมีเพชรที่นี่ก็คือ James 500 City Camp มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะมันเหมือนพอเวลาเราต้องหาอาชีพอะไรเลี้ยงชีพแล้วคนก็จะบอกว่าทำจากสิ่งที่ชอบเราก็พยายามค้นหาตัวเองว่าเราชอบอะไรสิ่งที่เราน่าจะชอบน่าจะเลือกชอบเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้เรื่องเกี่ยวกับการดีไซน์เกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็ความสนุกสนานเราชอบคำหนึ่งที่เขาบอกว่าพยายามทำสิ่งที่ชอบให้หลงเหลือน้อยที่สุดก่อนตายมันก็เหมือน checklist ความฝันตัวเองนั่นแหละหนึ่งอย่างที่เราทำไปแล้วก็คือเราทำงานกับเพื่อนตอนทำเฟสเฟ่เนี่ยก็คือทำงานกับเพื่อนสนุกสนานอันนี้มันก็เหมือนตอบโจทย์ ชีวิตไปแล้วหนึ่งอันก่อนหน้านั้นเคยอยากทำหนังทำภาพยนตร์ทำโฆษณาเราก็ได้ทำมาแล้วก็มีสิ่งที่อยากทำหลงเหลือก่อนตายอีกก็คือเราก็อยากมีโรงแรมเล็กๆเป็นของตัวเองเราก็เลยคิดว่าเราอยากทำที่พักแต่ไอ้ทำที่พักเนี่ยเราก็ไม่ได้มีทุนเยอะที่จะไปสร้างโรงแรมเป็นตึกสูงสร้าง boutique hotel อะไรเงี้ยแต่มันมีธุรกิจหนึ่งที่กำลังมาในช่วงนั้นก็คือทำลานกางเต็นท์และอันนี้มันใช้ต้นทุนน้อยกว่าแล้วมันก็คือได้ทำธุรกิจที่พักเหมือนกันเราก็เลยคิดว่าอันนี้มันน่าจะตอบโจทย์เราก็ทำสาขาแรกสาขาเล็กก่อนที่สาขารามคำแหงเสร็จปุ๊บเราก็เห็นโอกาสเติบโตคิดขยับขยายก็เลยมาเปิดเป็นสาขาร่มเกล้าก็เลยเป็นสาขาใหญ่ของเรา ที่เราอยากจะต่อยอดมันเพิ่มอีกคืออะไรที่มันไม่มีในสาขาแรก เราก็จะมาใส่ทั้งหมดที่นี่อะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่นี่ขึ้นมาครับ ที่นี่เราจะแบ่งเป็นแบบ4โซนด้วยกันโซนแรกเนี่ยคือโซนคาเฟ่มาทานขนมหวานมาทำเค้กอะไรเงี้ยตอนกลางวันได้เป็นโซน indoor ต่อมาเป็นร้านอาหารก็คือสั่งอาหารตามเมนูได้เลยมีอาหารไทยอาหารอีสานอาหารยุโรปอะไรเงี้ยถ้าร้านอาหารเนี่ยเราจะคิดว่ามันเป็นร้านอาหารโซน outdoor แล้วกันสไตล์แบบแคมปิ้ง โซนลานกางเต็นท์นำเต็นท์มากางเอง ก็จะมีลานให้ glamping ก็คือ เต็นท์พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันไม่ว่าโต๊ะเก้าอี้พัดลมโคมไฟที่นอนหมอนห้องน้ำส่วนตัวแอร์ทุกอย่างมาแต่ตัวได้เลยอันนี้เราแบ่งเป็น4โซน4บริการด้วยกัน อยากให้เขามีประสบการณ์ที่ดีในการแคมปิ้งเพราะว่ามันจะมีคำหนึ่งว่าแบบ นี่มาแคมปิ้งหรือมาเป็นผู้ประสบภัยอะไรเงี้ย คนอยากจะมาแคมปิ้งมากเลยมันสวยงามธรรมชาติสวยแต่เขาไปเจอแบบว่าสิ่งที่เขาไม่คาดคิดคนแคมปิ้งอาจจะเรียกว่าเสน่ห์แต่คน beginner ที่มาเจอเขาอาจจะลำบากอุปสรรคไม่ชอบ
撮って、マジで撮って、マジで。
เราไม่อยากให้เขาเจอสิ่งนั้นเราเลยทำ James 500 City Camp ขึ้นมาเหมือนฉีดภูมิคุ้มกันฉีดยาป้องกัน หรือแบบเตือนภัยไว้ก่อนว่าคุณจะเจอสิ่งนี้นะการกางเต็นท์มันเป็นแบบนี้นะมันอาจจะมีอากาศร้อนมันจะมีอากาศหนาวมันมีฝนตกนะอะไรที่มันเกี่ยวกับการแคมปิ้งเขาจะได้ไปรู้ก่อนที่เขาจะไปลงสนามจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเราว่าจะทำให้ธุรกิจนี้เติบโตมากขึ้นแล้วมันก็คนก็จะรู้สึกดีกับการแคมปิ้งมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะดีกับธุรกิจเราด้วยครับผม เรามองความสำเร็จในการได้ลงมือทำเป็นตัวต้น แล้วเราคิดว่าถ้าเราได้ลงมือทำแล้วอันนั้นคือสำเร็จแล้วเราไม่ได้ตั้งค่าว่าชีวิตนี้ฉันจะรวยมากพันล้านร้อยล้านไม่ได้ตั้งค่านั้นมาเราตั้งค่าว่าเราจะทำอะไรให้มันหลงเหลือน้อยที่สุดก่อนตายซึ่งการทำแบบนี้หรือการทำในทุกๆวันมันคือตอบโจทย์สิ่งนั้นอะไรเงี้ย เชิญชวนครับผมก็เชิญชวนใครอยากรู้จักแคมปิ้งใครไม่รู้จักแคมปิ้งเลยอยากจะมาลองดูลองมาเริ่มง่ายๆ ที่เราก่อนจะค้างคืนหรือไม่ค้างคืนก็ได้ที่ James 500 City Camp สโลแกนของเราก็คือมาแคมปิ้งในกรุงเทพที่มีวันหยุดน้อยมีเวลาน้อยเป็นคนหน้าใหม่หน้าเก่าอยากสัมผัสเสน่ห์แคมปิ้งเนี่ยมาที่ James 500 City Camp ได้ครับผม